เกษตรกรผู้ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยด้านปศุสัตว์ ขอรับความช่วยเหลืออย่างไร ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างจะย่อแล้วย่อยอีกให้ฟังค่ะ หลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือเกษตรกรกรณีประสบภัยพิบัติด้านปศุสัตว์ ต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์รายครัวเรือนกับกรมปศุสัตว์ สถานที่เลี้ยงสัตว์ต้องตั้งอยู่ในเขตให้ความช่วยเหลือ และผู้ขอรับความช่วยเหลือต้องเป็นบุคคลเดียวกับที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมปศุสัตว์นะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมมีดังนี้ค่ะ แบบยื่นความจำนงขอรับการช่วยเหลือ หรือกสศูนย์หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ภาพถ่ายความเสียหาย ใบแจ้งความบันทึกประจำวันจากสถานีตำรวจภูธร กรณีโค กระบือ แพะ แกะ หรือสัตว์ปีกที่มีความเสียหายจำนวนมากค่ะ ซึ่งหลักเกณฑ์การเยียวยาความเสียหายด้านปศุสัตว์มีดังนี้นะคะ โค รายละไม่เกิน ห้า ตัว ตามอายุตัวละไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ กระบือรายละไม่เกิน ห้า ตัว เยียวยาตามอายุเหมือนกันนะคะ โดยตัวละไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สุกรรายละไม่เกิน สิบ ตัว ตามอายุ ตัวละไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง สามพัน บาท แพะแกะรายละไม่เกิน สิบ ตัว ตามอายุ ตัวละไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง สามพัน บาท ไก่พื้นเมือง ไก่งวง รายละไม่เกิน สามร้อย ตัว ตามอายุ ตัวละไม่เกิน สามสิบถึงแปดสิบ บาท ไก่ไข่ รายละไม่เกิน หนึ่งพัน ตัว ตามอายุ ตัวละไม่เกิน สามสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ไก่เนื้อ รายละไม่เกิน หนึ่งพัน ตัว ตามอายุ ตัวละไม่เกิน ยี่สิบถึงห้าสิบ บาท เป็ดไข่ รายละไม่เกิน หนึ่งพัน ตัว ตามอายุตัวละไม่เกิน สามสิบ บาท ถึง หนึ่งร้อย บาท เป็ดเนื้อ เป็ดเทศ รายละไม่เกิน หนึ่งพัน ตัว ตามอายุตัวละไม่เกิน สามสิบถึงแปดสิบ บาท นกกระทา รายละไม่เกิน หนึ่งพัน ตัว ตามอายุตัวละไม่เกิน สิบถึงสามสิบ บาท นกกระจอกเทศ รายละไม่เกิน สิบ ตัว ตามอายุตัวละไม่เกิน สองพัน บาท ห่าน รายละไม่เกิน สามร้อย ตัว ตัวละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท แปลงหญ้าเลี้ยงสัตว์ รายละไม่เกิน สามสิบ ไร่ ไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ซึ่งเกษตรกรสามารถยื่นแบบขอรับความช่วยเหลือตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ โดยวันหมดเขตตามวันที่แต่ละพื้นที่กำหนดค่ะ